เจนซีมีคำถาม กับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะพูดคุยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อใบเฟิร์นนะคะ อยู่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทรมานและก็การกระทำให้บุคคลสูญหายค่ะ ก็ที่มาของตัวนี้ก็คือว่าประเทศไทยหรือรัฐบาลไทยเนี่ยค่ะไปทำข้อตกลงกับ ยู เอ็น มันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศเราเรียกอย่างนี้ก็ได้สองฉบับก็จะมีอนุสัญญาทรมานกับอนุสัญญาอุ้มหายพอเราเข้าไปตกลงกับเขาแล้วเนี่ยมันก็เลยต้องทำให้เราทำกฎหมายภายในประเทศมาบังคับใช้ซึ่งก็เกิดเป็นพรบทรมานอุ้มหายตัวนี้ค่ะ เด็กๆเคยได้ยินเคสที่ออกเป็นข่าวดังเลยที่เขาใช้ถุงดำคลุมหัวแล้วก็มีการบังคับให้รับสารภาพอะไรเงี้ยค่ะอันนี้จะเห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยอันนี้คือการทรมานเพราะว่าวัตถุประสงค์ของตัวเนี้ยมันจะมันให้ได้มาซึ่งคำรับสารภาพหรือว่าถูกข่มขู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าการกระทำเนี่ยมันจะต้องเกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะถ้าเป็นประชาชนกับประชาชนทำกันเองเนี่ยไม่ได้เข้าตามพรบนี้คำว่าทรมานของเราเนี่ยมันเป็นทรมานที่ไม่ใช่เป็นการทำให้เจ็บเจ็บตามเนื้อตัวร่างกายปกติอันนี้ทรมานของเราอะรวมถึงแบบเหมือนทำทำกระทำต่อจิตใจด้วย เช่นโอ้โหรู้สึกว่าแบบทำไมถึงต้องมาบังคับญาติพี่น้องฉันบังคับให้ฉันต้องรับสารภาพในในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องเป็นแบบความรุนแรงจริงๆอันเนี้ยก็เข้าข่ายการกระทำทรมานเลยค่ะ
อืม คือเป็นการกระทำข่มขู่ แล้วก็เป็นการบังคับให้รับสารภาพ พรบนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการคุ้มครองเพื่อไม่ให้เกิดการกระทำดังกล่าวถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมายตัวนี้เลยอ่ะก็เพื่อป้องกันปกป้องคุ้มครองเยียวยาประชาชนเลยไม่ให้ไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะมาทำทรมานอุ้มหายค่ะพรบตัวนี้นะคะก็มีการครอบคลุมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะซึ่งประกอบด้วยการเอ่อความผิดสามอย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกก็คือการทรมานอย่างที่สองเป็นชื่อยาวนิดนึงนะคะการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะถ้าพี่จะยกตัวอย่างมันก็คล้ายๆเหมือนแบบสมมติว่าพี่อาจจะโยนข้าวเขาให้เขากินเหมือนแบบเหมือนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนธรรมดาก็ต้องนั่งกินข้าวปกติใช่ไหมคะแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
ฐานที่สามค่ะก็จะเป็นเรื่องของฐานอุ้มหายหลังจากที่เกิดพรบตัวนี้ขึ้นมา มันทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นการช่วยป้องกันคุ้มครองปราบปรามเยียวยาเนาะการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นของประชาชนมากยิ่งขึ้นแล้วตัวพรบตัวนี้นะคะมันยังมีไม่รู้ว่าเด็กๆเคยได้ยินไหมมันจะมีในเรื่องของการติดกล้องด้วยค่ะเขาบังคับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยที่มีการไปจับกุมจะต้องมีการบันทึกภาพและเสียงนะคะ
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เห็นถึงความปลอดภัยของทั้งตัวประชาชนเอง แล้วก็ในอีกมิติหนึ่งค่ะ ก็ยังเห็นถึงการคุ้มครองการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยค่ะ
ก็จะเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนที่จะถูกจับกุมเพราะว่ามันจะมี่การบันทึกไว้แล้วว่าแบบไม่มีการทำอันตรายอะไรรุนแรงเจ้าหน้าที่มาจับกุมวิธีการเป็นยังไงทุกอย่างก็คือจะมีหลักฐานบันทึกไว้
ใช่ ใช ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นคุ้มครองทั้งสองฝ่ายเลยเนาะทั้งทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเอง
อือหือ
แล้วก็ประชาชนด้วย
อืม
เพราะว่าพรบตัวนี้ค่ะ มันเป็นพรบที่แบบว่าขับเคลื่อนกันมานานมาก เป็นสิบสิบปีค่ะ แล้วก็ในวันที่ออกกฎหมายตัวนี้มา ก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ยังได้เป็นส่วนหนึ่งของการแบบขับเคลื่อน แล้วก็ผลักดันให้เกิดพรบตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพรบตัวนี้มันก็จะเป็นการอย่างที่บอกว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์
อืม
เป็นการคุ้มครองประชาชน แล้วก็ทำให้ประเทศไทยอ่ะเข้าสู่แบบมาตรฐานสากลด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้พี่เฟิร์นมีอะไรที่อยากจะฝากถึงประชาชนไหมคะ
ก็ถ้าเป็นตัวกฎหมายตัวนี้นะคะ ก็อยากจะฝากว่าถ้าประชาชนท่านใดพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายการทรมานหรือว่าอุ้มหายเนี่ยค่ะ ก็สามารถมาแจ้งที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้ หรือว่าถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านก็อาจจะไปแจ้งอำเภอค่ะ หรือว่าสำนักงานอัยการ สำนักงานตำรวจอะไรเงี้ยที่ใกล้บ้านของท่านได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีคล้ายๆว่าเป็นอาจจะบอกว่าเป็นเครือข่ายของกรมคุ้มครองสิทธิก็คือสำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้ด้วยค่ะ
นอกจากแจ้งทางกรมแล้วเนี่ยสามารถมีวิธีติดต่อวิธีอื่นด้วยได้ไหมคะ
โอ้ทางเอ่อทางทางสำนักงานนะคะจะมีเอ่อเด็กๆน่าจะเคยได้ยินเอ่อโทรมาที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกดเจ็ดเจ็ดเนาะทางทางสำนักงานเองก็จะมีช่องทางออนเอ่อช่องทางแอปพลิเคชันทางอีเมลหรือว่าทาง ไลน์ ของสำนักงานให้ติดต่อได้ด้วยค่ะ
วันนี้เราก็ได้สาระความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่เฟิร์นมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ ก็อยากจะให้พี่เอ็มออนนะคะ ช่วยฝากอะไรสักนิดเกี่ยวกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะ
พวกพี่เนี่ยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยทุกคนเลยนะทุกกลุ่มเลยค่ะมีความรู้เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางค่ะแล้วทุกคนก็กล้าที่จะมาใช้สิทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออยากให้มีความหวังนะคะกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและก็กระทรวงยุติธรรมนะคะในส่วนทุกคนที่มาใช้สิทธิ์ก็อย่าลืมนะคะใช้สิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ต้องเคารพสิทธิ์ของทุกคนด้วยค่ะ